สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่และรถไฟสายใหม่ ยี่สิบแปด เส้นทาง ดันระบบรางพุ่ง หกจุดเก้า พันกิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ สแกนรถไฟทางคู่ รถไฟสายใหม่ ยี่สิบแปด เส้นทาง ดันระบบรางพุ่ง หกจุดเก้า พันกิโลเมตร รฟท.เดินหน้ารถไฟทางคู่ ยี่สิบแปด เส้นทาง ตั้งเป้าปี สองห้าหกเจ็ด เพิ่มสัดส่วนทางราง สามสิบสามถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เล็งศึกษาสร้างทางรถไฟสายใหม่เพิ่ม สิบสอง เส้นทาง หนุนระบบรางพุ่ง หกจุดเก้า พันล้านนะครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณข่าวสารจากฐานเศรษฐกิจ เก้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับท่านผู้ชม ที่ผ่านมาการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ได้เร่งรัดพัฒนาโครงการก่อสร้างรถไฟทางไกล โดยเฉพาะโครงการรถไฟทางคู่และรถไฟสายใหม่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นนโยบายสำหรับของรัฐบาลที่มอบหมายให้รฟท.ดำเนินการอย่างเร่งด่วน เพื่อรองรับนโยบายการปรับรูปแบบการขนส่งจากถนนสู่ระบบราง ล่าสุด รฟท.ได้มีการปรับปรุงพัฒนาโครงข่ายรถไฟในปัจจุบัน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรถไฟทางเดี่ยว ให้เป็นรถไฟทางคู่ เพื่อเพิ่มศักยภาพการให้บริการขนส่งระบบทางราง สามารถรองรับจำนวนผู้โดยสารและปริมาณการขนส่งสินค้าที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต ทั้งนี้ระบบรถไฟทางไกลของประเทศไทยที่ให้บริการในปัจจุบัน เป็นทางรถไฟขนาดความกว้าง หนึ่ง เมตร มีระยะทางรวม สี่พันสี่สิบสี่ กิโลเมตร ซึ่งในปี สองห้าหกหนึ่ง มีรถไฟทางเดี่ยว เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และรถไฟทางคู่ หกเปอร์เซ็นต์ โดยตั้งเป้าภายในปี สองห้าหกเจ็ด จะเริ่มสัดส่วนชนิดทางรถไฟทางเดี่ยวอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และรถไฟทางคู่อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม ปัจจุบัน รฟท.มีรถไฟทางคู่ระยะที่หนึ่งที่เปิดให้บริการแล้ว จำนวนสามเส้นทาง ประกอบด้วย หนึ่ง รถไฟทางคู่ช่วงฉะเชิงเทราถึงคลองสิบเก้าถึงแก่งคอย ระยะทาง หนึ่งร้อยหก กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท สอง รถไฟทางคู่ช่วงชุมทางถนนจิระถึงขอนแก่น ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง สองหมื่นสี่พันหกสิบสี่ ล้านบาท ทั้งสองเส้นทางได้เปิดให้บริการเมื่อปี สองห้าหกสอง สาม รถไฟทางคู่ช่วงหัวหินถึงประจวบ ระยะทาง แปดสิบสี่ กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง หกพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งเปิดให้บริการเมื่อปี สองห้าหกห้า ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม สำหรับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะที่หนึ่งอีกสี่เส้นทาง อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง ประกอบไปด้วย หนึ่ง สถานีรถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระ ระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท ความก้าวหน้าประมาณ เก้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยจะทยอยเปิดให้บริการช่วงมาบกระเบาถึงคลองขนานจิตก่อนภายในปี สองห้าหกแปด สอง รถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีถึงปากน้ำโพ ระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง สองหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ความก้าวหน้าประมาณ แปดสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยจะเปิดให้บริการภายในปี สองห้าหกแปด ที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชม สาม รถไฟทางคู่ช่วงนครปฐมถึงหัวหิน ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสอง ล้านบาท ความก้าวหน้าประมาณ เก้าสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และ สี่ รถไฟทางคู่ช่วงประจวบคีรีขันธ์ถึงชุมพร ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ความก้าวหน้าของโครงการประมาณ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยเปิดให้บริการช่วงบ้านคูบัวถึงสะพลี เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกหก ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างก่อสร้างสถานีทางข้ามและชานชาลา โดยกำหนดเปิดให้บริการภายในปี สองห้าหกเจ็ด นะครับท่านผู้ชม ขณะที่ความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใหม่ สายเหนือ สายอีสานจำนวนสองเส้นทาง ประกอบไปด้วย หนึ่ง รถไฟทางสายใหม่ช่วงเด่นชัย เชียงราย เชียงของ ระยะทาง สามร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง แปดหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง ความคืบหน้าประมาณ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยจะเปิดให้บริการภายในปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง ตามแผนงานนะครับ สอง รถไฟทางสายใหม่ช่วงบ้านไผ่มุกดาหาร นครพนม ระยะทาง สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง หกหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท ปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง ความคืบหน้าประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยจะเปิดให้บริการภายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ตามแผนงานที่วางไว้นะครับท่านผู้ชม สำหรับความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะที่สอง จำนวน เจ็ด เส้นทาง ประกอบไปด้วย หนึ่ง รถไฟทางคู่ช่วงขอนแก่นหนองคาย ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท ที่ผ่านมาครม.ได้อนุมัติดำเนินโครงการเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกหก ขณะนี้อยู่ระหว่างจัดทำ ที โอ อาร์ เพื่อเปิดประมูลหาผู้รับจ้าง คาดว่าเริ่มก่อสร้างภายในปี สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับท่านผู้ชม สอง รถไฟทางคู่ช่วงปากน้ำโพถึงเด่นชัย ระยะทาง สองร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท สาม รถไฟทางคู่ช่วงชุมทางหาดใหญ่ประดังเบซา ระยะทาง สี่สิบห้า กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านบาท สี่ รถไฟทางคู่ช่วงชุมทางถนนจิระถึงอุบลราชธานี สายอีสานนะครับ ระยะทาง สามร้อยแปด กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสาม ล้านบาท โดยทั้งสามเส้นทาง คณะกรรมการรฟท.มีมติเห็นชอบดำเนินโครงการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ขณะนี้รฟท.อยู่ระหว่างเตรียมเสนอครม.ภายในปี สองห้าหกเจ็ด นะครับท่านผู้ชม ห้า รถไฟทางคู่ช่วงชุมพรสุราษฎร์ธานี ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง สองหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท หก รถไฟทางคู่ช่วงสุราษฎร์ธานี ชุมทางหาดใหญ่ สงขลา ระยะทาง สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท เจ็ด รถไฟทางคู่ช่วงเด่นชัยเชียงใหม่ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท โดยทั้งสามเส้นทางรฟท.เตรียมเสนอครม.ในลำดับถัดไปนะครับท่านผู้ชม นอกจากนี้ รฟท.ยังมีแผนศึกษาสร้างทางรถไฟทางคู่สายใหม่ในระยะต่อไปจำนวน สิบสอง เส้นทาง ระยะทางรวม สองพันสี่ร้อยสิบเก้า กิโลเมตร เช่น หนึ่ง รถไฟทางคู่ช่วงแม่สอด ตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ สอง รถไฟทางคู่ช่วงนครสวรรค์ บ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น สาม รถไฟทางคู่ช่วงอุบลราชธานี ช่องเม็ก สี่ รถไฟทางคู่ช่วงกาญจนบุรี ชุมทางบ้านภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ห้า รถไฟทางคู่ช่วงกาญจนบุรี ถึงบ้านน้ำพุร้อน หก รถไฟทางคู่ช่วงมาบตาพุดถึงระยอง จันทบุรี ตราด เจ็ด รถไฟทางคู่ช่วงชุมพรระนอง แปด รถไฟทางคู่ช่วงสุราษฎร์ธานีดอนสัก เก้า รถไฟทางคู่ช่วงสุราษฎร์ธานีท่านุ่น จังหวัดพังงา สิบ รถไฟทางคู่ช่วงทับปูดถึงกระบี่นะครับท่านผู้ชม หากโครงการรถไฟสายใหม่ดำเนินการแล้วเสร็จ ส่งผลให้มีระยะทางให้บริการรถไฟเพิ่มขึ้นรวมระยะทางประมาณ หกพันเก้าร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร ซึ่งจะช่วยเพิ่มจังหวัดที่ทางรถไฟพาดผ่านจากเดิม สี่สิบเจ็ด จังหวัดเป็น หกสิบเอ็ด จังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชม ถือเป็นการเลือกการเดินทางที่ประหยัดและปลอดภัย ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้านการเดินทางและขนส่งทางราง พร้อมกับสร้างโอกาสทางธุรกิจการค้าการลงทุน ตลอดจนไปถึงการท่องเที่ยว โดยเฉพาะจังหวัดที่ยังไม่มีทางรถไฟพาดผ่านมาก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดเลยนะครับท่านผู้ชมวันที่ เก้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เกี่ยวกับการตั้งเป้าปี สองห้าหกเจ็ด เพิ่มสัดส่วนทางราง สามสิบสามถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือเพิ่มรถไฟสายใหม่ เสนอ รฟท.ต่อไปนะครับ อีก ยี่สิบแปด เส้นทางแล้วครับ แล้วก็มีการเล็งการศึกษาทางรถไฟสายใหม่เพิ่มอีก สิบสอง สถานีนะครับ หนุนระบบรางประมาณ หกพันเก้าร้อย กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม ก็ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับ ล่าสุดเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟในประเทศไทยครับ เกี่ยวกับการก่อสร้างรถไฟทางคู่ และรถไฟเส้นใหม่หรือทางใหม่นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ